ต้นหน้าบ้านเด้อจ้า ดูความเยอะของเขาเด้อ ดูความเยอะของเขาเด้อ กล้องบ่โฟกัส กล้องบ่โฟกัส วันนี้หยุดงานนะจ๊ะ ดูแต่ละช่อเด้อ ดูแต่ละช่อเด้อ แต่ละช่อ ดูแต่ละช่อ หลุดลงปุ๊ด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  เขาออกเต็มไปหมดเลยพี่น้อง แต่ว่าก็มีหลายตุ่มอยู่ที่บ่ออก เห็นไหม นี่เหมือนเขาจะบ่พอน้ำ ปีนี้ดอกสุดยอดจริงๆ แต่จั่งซี้เหมือนจะได้เอาออก เขาตั้ง แกะเสือก เสือกมันติดกับดอกโพด ไปหยุดทำไม กิ่งจั่งซี้ โอเคเลยนี่ กิ่งจั่งซี้เด้อ เสียดายกิ่งที่ตัดทิ้ง ดูความเขาอยากออก ความเขาอยากออกเด้อ ออกกระทั่งในต้น เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ เอาให้เบิ่งทุกต้น สิเอาให้เบิ่งทุกต้นเด้อ นี่คือนี่เห็นบ่เริ่ม เพลี้ยไฟจะมาแล้วดอกหล่น อีกบ่กี่มื้อก็ดอกบานแล้วเด้อจะได้ปัดดอกทุเรียนแล้ว เบิ่งในต้นเขาก็ออก ออกหลายโพด นี่อันนี้ก็ต้องรูดออกหมดเด้อนี่ในดอกนี่ เอารูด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  พุ่นโน้นหัวพุ่น โอ้ยมืดกล้องมืด รูดทิ้งออกหมดเลยเด้อนี่ มันออกตามยอด อันนี้นกกระจิบ นี่ในมือนี่ในมือนี่ ในหัวนั่นในหัวนี่ ดอกเปียบเลย อันในต้นบ่ออกไปออกในยอด นี่เด้อเพิ่นออกดอก นี่ เบิ่งเพิ่นดอกเด้อ อุ้ยต้องเพิ่นดอกที่บ้านละเพิ่น เบิ่งเด้อเพิ่นออกดอกนี่
กิ่งใหญ่ยังบ่ออก
กินใหญ่ๆบ่ออกมาออกแต่ในยอด นี่เบิ่งเพิ่นออกนี่เบิ่งเพิ่นออก
เดี๋ยวสิเอาไว้อยู่ให้ได้นะเดี๋ยวสิเอาไว้
นี่เด้อเพิ่นดอกเบิ่ง เพิ่นออก
เดี๋ยวสิเอาไว้น้ำหยอดอยู่ให้ได้นะประคองชีวิตเจ้าของให้ได้นะ
ประคองตัวเองให้ได้เด้อเขาว่า
บ่เอาออกนะ
สิบ่ออกเด้ออยากอยู่
กิ่งใหญ่บ่ออกมาออกกิ่งใหญ่
กินใหญ่บ่ออกพี่น้องมาออกในยอด
เดี๋ยวเอาไว้อยู่ให้ได้นะ
เดี๋ยวจะเพิ่งเฮ็ดจะเพิ่งเฮ็ด เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนให้เพิ่นเบิ่งก่อน
กิ่งซำนี้ยังออกอยู่เบิ่งดู เดี๋ยวสิเอาไว้
นี่พวกนี้พวกนี้พวกนี้ออกยังเออเนี่ย
เดี๋ยวสิเอาไว้เดี๋ยวประคองให้ได้นะเจ้าของอ่ะ
ต้องขึ้นแต่งกันเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นดอกมือ
บ่ขึ้นดอกเมยว่าซั่น เจ้าของสวนดอกเมยว่าซั่น
ตรงๆ เอาออกไปมันเดี๋ยวมันก็ออกอีกไม่ต้องขึ้นหลายรอบ
เบิ่งต้องคอยเบิ่งแหม มาถึงจั่งซี้บ่ได้เด้อไปถึงไกลๆ กระถางดอกไม้ยังอยู่นี่อยู่เลย บ่เมื่อกี้ โอ้ยเนาะ เบิ่งกิ่งตัดทิ้ง เบิ่งเขาออกในต้น นี่เด้อนี่เด้อเป็นดอก ดอกออกหลายโพด แต่บางสวนเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันออกเด้อพี่น้อง บางสวนเพิ่นก็บ่ทันออก โอ้ ซ่อนเป็นซ่อน เด้อเป็นเด้อเป็นเด้อ เห็นบ่ดุบ่รู้ ดอกไม่ค่อยดกเนาะ ขึ้นอีกแล้วรอบที่3แล้วต้นนี้ แผลแค่แน่ยังเฮ้ย นี่เด้เองมาขูดอีกแล้วนี่นี่นี่ลามไปนี่แล้วนี่ นี่ใต้ตีนนี่มาขูดเลย นี่ รากก็ขึ้น โอ้ยดอกหล่นหมดเลย อาหารบ่พอ นี่คือดอกหล่นหลายโพด นั่นในตีนเจ้ามาขูดเลยเด้อ ต้นนี้ก็ออกไว้เนาะ ฝนตกใส่มือสองมือก็ออกแล้วเตรียมออกแล้ว เบิ่งเพิ่นออก ออกต้นเลยเนี่ย เด็ดดอกทุเรียนทิ้ง หลายโพด นี่นะคะ เบิ่งแต่ละเพิ่นอยากออก เพิ่นอยากออกหลายในต้น เบิ่งเด้อข้างเทิงเด้อเบิ่งข้างเทิงเด้อพี่น้อง สิเห็นบ่รู้ล่ะ มีแต่ดอกเลยนะขาวๆเต็มไปหมด เดี๋ยวมีแต่ดอกเพิ่นเด้อนั่น เดี๋ยวไปเบิ่งต้นไม้ จากมื้อนั้นเพิ่นบ่ทันดอก มื้อนี้เพิ่นก็ดอกใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเห็นบ่ ดอกใหญ่แล้วดอกเต็มต้นเลย พูนพูนพูน จะต้องแต่งออกหลายสุด พูน กำลังขึ้นต้นอยู่เด้อพี่น้องเพิ่น ขึ้นต้นยกเยกยกเยกอยู่เพิ่น ขึ้นต้นแต่งดอกอยู่เด้อ ไปเบิ่งไกลๆกล่องก็สั่นเด้มันบ่แม่นกล่อง ขากล่องอันนั้น เด้อในดอกในยอดเต็ม กรรไกรเดี๋ยวเอาขึ้นไปบ่ บ่ได้ขึ้นไปนำขึ้นเด้อพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ เบิ่งต้นนี้เด้อโอ้ยมืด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  กล้องบ่โฟกัสกล้องบ่โฟกัส กล้องบ่โฟกัส อันนี้คือเริ่มห่างแล้วเด้อนี่ นี่คือเริ่มห่างแล้ว แต่งออกเริ่มห่างแล้วเด้อนี่เด้อ เห็นดอกเพิ่นบ่ โอ้ยมืด นี่เด้อแต่ละช่อเพิ่น โอ้ยบัง เพิ่นเด้อ เล็ดยอดเพิ่นเด้อ นี่มันเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เด้อ กิ่งบ่มีใบดอก แต่ดอกเพิ่นหลาย ตาลายบ่ตาลายบ่